สวัสดีค่ะครูอิงเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่องครูอิงฮักควาย เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูอิงในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแคท
สวัสดีค่ะคุณอิง
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะเดลาลานะคะ มื้อนี้ครูเองนะคะเตลิดมาหอดอุดรธานีนะคะครอบคนควายควายค่ะ มหาเดือนดาราค่ะกับคุณแคทนะคะ อ่า วันนี้นะคะก็คืออ่าเสียหายคุณแคทเนี่ยแนะนำตัวก่อนนะคะเนาะ นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะแคทนะคะ เจ้าของฟาร์มคนไทยควายค่ะ
เสียงดังไหมคะ ได้ยินอยู่เนาะ
ได้ยินค่ะ
โอเคค่ะ เดือนดาราเนี่ยนะคะเป็นตัวท็อปเลยนะคะเป็นตัวท็อปเป็น ควายตัวเมียที่ รู้สึกว่าน่าจะน่าจะ น้ำหนัก หนักที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หนักที่สุดในคอกนะคะ เดิมที่เนี่ยเราเป็นควายอยู่ไสค่ะควายตัวนี้
ควายตัวนี้เป็นของพ่อเสมียนค่ะ
พ่อเสมียนโดยตรงเลยค่ะมาโดยตรงเลยเป็นลูกของไผ่ค่ะ
ใช่ เป็นลูกของแม่เพชรน้ำหนึ่งค่ะ
เพชรน้ำหนึ่งกับ
กับภูพยา
กับภูพยานะคะสายนี้ไม่ธรรมดาเป็นน้องของเจ้า
อ่าอ้วนตึ
ของน้องน้องอ้วนตึ้งใช่ค่ะเป็นน้องสาวของอ้วนตึ้งนะคะ
ใช่ไหม ใช่ ค่ะ ก็คือชื่ออะไรนะเพชรพยา
เพชรพยานะคะเป็นน้องสาวเพชรพยาโอ้สวยมากเลยเบิ้งเนี่ยค่ะนี่เด้อค่ะมาเห็นตัวเป็นๆตัวจริงแล้วค่ะใหญ่แห้งค่ะใหญ่หลายตอนนี้สูงเท่าไหร่ละค่ะ
ใช่ ของประหลัดหนึ่ง จ้า ตอนนี้ใช่ไหมคะวัดล่าสุดน่าจะร้อยสี่สิบสามค่ะข้างหน้าข้างหลังประมาณร้อยสี่สิบแปด
ร้อยสี่สิบสามได้แล้ว โอ้ค่ะอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ค่ะ อายุอ่าสองปีแล้ว
สองปีแล้ว
ใช่เพิ่งสองปีตอนฟันน้ำนมค่ะ
ฟันน้ำนม ดูใบหูค่ะดูใบหู ใบหูฟ้อนลำนะคะใบหูไปหักเลยอันเดียวกันกับอ้วนตึงเลยค่ะ อ้วนตึงนี่เราสูงไหวหาที่นะคุณแคทค่ะ โทรศัพท์เข้าค่ะ ตัวนี้เนี่ยนะคะ
นิ่งๆนิ่งๆค่ะ
มีแผนที่จะเข้าสนามไหมคะ
แฟนค่ะแต่ไม่รู้นะไม่รู้จะจูงในสนามได้ไหม
ใช่ไหมคะ
ผีข้านโพด
โอ้ยแต่นิ่งอยู่เลยค่ะ แต่เราสัญญาไห่บอเท่านั้นแหละบอค่ะ
ใช่ค่ะขี้ข้าน
สัญญาไห่บอเพราะว่าขี้เกียจเดินแล้วนะคะ
ใช่ค่ะขี้เกียจมาก
หน้าตาสวยมากเดี๋ยวคุณอิงเอาเอาหน้าตาให้เบิ้งค่ะ
อ่ะหันหน้าไปลูกหันหน้าไป
หน้าตาสวยมากดูสิคะ
หน้าบ้องแบว
หน้าบองแบว และที่สำคัญคือเชื่องมากเลยใช่ไหมคะ
เชื่องค่ะ
เชื่องว่าพี่เห็ดไผ่ยังแข้งขาใหญ่แห้งค่ะ แข้งขาใหญ่แห้งนี่น้องสาวอ้วนตึงอยู่พี่นะคะของท่านปลัดหนึ่งนะคะอ้วนตึงเพิ่นนะคะน้องสาวคนอายุพี่นะคะ ลูกสาวแม่เพชรน้ำหนึ่งกับภูพญา ตอนนี้ภูพญาไปอยู่ไอ
ยโสธรใช่ไหมคะ
อยู่ยโสธรแล้วนะคะ สายพันธุ์ภูพญาหนูบ่ธรรมดาเนาะค่ะ สายเลือด
น
งามใหญ่ค่ะ
ิ่งนิ่งนิ่งอีหลานิ่งนิ่ง นิ่ง
อยากเข้าคอกค่ะ อยากเข้าคอก
ได้เวลานอน
ได้เวลานอนแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงก็เอาเพื่อนเขานอนก่อนเดี๋ยวเข้าไปเบิงไอ้พ่อพันธุ์รู้สมมีพ่อพันธุ์สองตัวแล้วใช่ไหมคะอยู่นี่
ใช่ค่ะ
พ่อพันธุ์เผือกนะคะพญาเหยียบคอกนะคะ
ค่ะ
กับสายอุทัยแท้หนึ่งตัวเด็ดๆเลยค่ะ
ใช่
เอามาจากคอกแบบ
ค่ะ
ระดับเซียนรุ่นเก่าเลยค่ะเดี๋ยวสิพาไปเยี่ยมค่ะ
ค่ะ
มามาลูกมา
ไป
เขานอนลูกเขานอน
เข้าไปเลย พอเดินเข้าห้องไม่ต้องบอกเอาไปเลยลูกไป
ไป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 
อ่ะจะอึเหรอ
อืม ปวดอึแล้ว
เอาไป
ไปดูผูหางค่ะผูหางเงาหางซ้ายเพชรอุดรค่ะ ไปลูกไปเข้าไปเร็ว เข้าไปเร็ว
ปล่อยเขาไปค่ะเดี๋ยวเขาเข้าไม่หนีค่ะไม่หนี
เป็นเพชรเจ็ดขาว
ไม่แน่ใจ
เพชรเจ็ดขาว
หรือว่าทางลงน้ำมันชันค่ะน่าจะเจ็บขา
อ๋อ ค่ะ โอเคพ่อพันธุ์ตัวแรกค่ะเข้ามาเมืองพ่อพันธุ์ตัวแรกเลยค่ะ
ยาว
ชอบมากเลยชอบผู้หญิงจับควาย
เอาเหรอคะ มาเร็ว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 
มาบ่ค่ะ
ไม่กลัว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 
ถามว่ามาเอาในขอกชัดบ่อายลูก
ไม่กลัวไป
ในคอกได้อยู่ค่ะ
ได้ไหมคะ
ได้อยู่ค่ะภาพชัดอยู่
ถ้าไม่ได้ก็คุณอิงช่วยไล่ตูดก็ออกมาเองค่ะ
ไปลูกไปไป
อ่า อันนี้ไม่ต้องบังคับยาก
ใหญ่มากเลย
อ่า
มาตอนนั้นนี่ยังหน่อยอยู่ค่ะ แต่บาทนี้ใหญ่ขึ้นหลายแห้งแท้ อ่าอันนี้ล่ะ ของใครคะ โอ้โหสูงหลายค่ะ มาหลบก่อนยังบอกว่าหลใหญ่ปานนี้ขึ้นใหญ่เร็วแท้
จะเสียอยู่ไหม
อ่า คนชื่อเจ้าอะไรคะ
ที่ดาวสยามค่ะ
เจ้าดาวสยามนะคะ สายเลือดของ
สายเลือดของเสียทองคำค่ะ
เสียทองคำ
ใช่ เสียทองคำเป็นลูกของแสนอุทัย
โอ้เสียทองคำเสียทองคำเป็นลูกของแสนอุทัย
ใช่เหล่าทองสุข
นะคะ เหล่าทองสุกเลยค่ะโอ้ของแท้เลยค่ะมาแต่ผุนเลย
ค่ะ
ตอนนี้อายุจะปีละค่ะ
ตอนนี้สองปีสองเดือนค่ะ
สองปีสองเดือนสูง
สูงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเซนติเมตร
ป๊อดลอยหาสิบเก่าค่ะ ทับได้เรียบร้อยใช่ไหมคะ
ทับได้ค่ะ
แข้งขาใหญ่มากฟันน้ำนมไหมคะ
ฟันน้ำนมค่ะ
แน่เข้าสนามบ่ค่ะ
ถ้าเปิด
เข้าเข้า
พาไปเดินเล่นค่ะ
ต้องเข้านะคะ เพราะว่าเขาหล่อมาก และเขาสูงใหญ่มาก คือสมบูรณ์เต็มที่ โอ้ยบอกขี้ไหลค่ะ คุณแคท ไอ้คุณอีกนิดนึง
ค่ะ
ให้ให้ให้ผาย โอ้ผูหางค่ะ เหลื่อมเงี้ยงง่าม คือปานเคยเข้าสนามค่ะ
เขาได้แชมป์ฟันน้ำนมมาแล้วครั้งหนึ่ง
โอ้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แชมป์ฟันน้ำนมนะคะ
ตอนอยู่กับพี่วินัยค่ะ
อืม
ลุ่มน้ำสแกกัง
อยู่ลุ่มน้ำสแกกังนะคะ เราได้แชมป์ฟันน้ำนมแล้วค่ะ คราวนี้เปิดสนามนี้เจอกันแน่นอนค่ะ กับเจ้า
ดาวสยามค่ะ
ดาวสยามนะคะนะคะ สายทองสุขค่ะ บอธรรมดาค่ะ คุณแคทจับเองเลยนะคะ นิ่งมากเลยนะคะ โอ้ยหอมหอมจังเลยหนูใช้อะไรทำไมหนูหอมจังเลย ดูหัวเขาค่ะ ดูหัวเขาแล้วเชื่องมากเลยค่ะ
อ่า หน้ารอ
พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์เด็ดนะคะ โดดเด็ดอยู่นี่เลยค่ะ แบบเป็นขอกเป็นขอกเมื่อไม้ที่มาแห้งมากนะคะ
มาหันหน้าหน่อยลูกหันหน้าเห็นหน้ารอๆหน่อย
ดูหน้าเขาหล่อมากค่ะหล่อแล้วก็หัวใหญ่มากนะคะ กระดูกใหญ่มากนะคะ สายทองซุกกับขืนซื้ออยู่แล้วค่ะ นี่คือตัวจริงอยู่นี่ก็มีนะคะอยู่อุดรคอกคนควายควายทับจริงก็ทับใช่ไหมคะ
ถ้าจริงอ่ะการปีหน้าค่ะ
กลางปีหน้าใช่ไหมคะรีดน้ำเชื้อหรือยังคะ
ใช่ ยังไม่ได้รีดค่ะ
ยังไม่รีดใช่ไหมคะ แล้วก็รอกลางปีหน้าเนาะค่ะทับจริง
ใช่ค่ะ
ตอนนี้รออายุเขาได้ก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นค่ะไพ่ไพ่ไพ่ที่ว่างแผนสิพัฒนาควายในขอเจ้าของนะคะ ดาวสยามนะคะ เป็นตัวเลือกที่คู่อิงว่าบอธรรมดาอีกตัวหนึ่งค่ะ <laughs> ข้อคนควายๆนะคะ อุดรธานีนะคะ
ไปเขาขอลูกเขาเองเลย
ป่าเฮา มาลูกมาเขาก็โอ้โหเชื่องมาหูจักความแห้ง สุดยอดใหญ่แห้งค่ะ ดูฟันน้ำนมเหมือนยางยางยางสนามสบายเลยค่ะ สายอุทัยเนาะค่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
แต้มโบชัดดีคล้ายๆสายอุทัยเลยแหละค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าโครงสร้างเรามา
อ๋อหมายความว่าเสียแก๊กแกบอกว่าควายอุทัยแต่แคทไม่รู้ว่าเป็นลูกใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ ใช่ไหมคะ สายอุทัยอย่างนี้แหละค่ะถ้าว่าสายอุทัยจะใหญ่สูงค่ะร้อยห้าสิบถึงไหมคะนี่
ถึงร้อยห้าสิบสามค่ะ
โอ้ยนนแหละค่ะก็อยู่ตรงนั้นแหละค่ะ ถึงแน่นอนร้อยห้าสิบสามค่ะเพราะว่า โมเมนต์สองตัวบอกค่ะในท้อง
ใหญ่เนาะคุณอิง
ใหญ่มากเลยค่ะลูกใครในท้องคะ
ลูกตะวันฉายค่ะ
ตะวันฉายอู้ตะวันฉายมาแรงนะคะเดี๋ยวนี้
ใช่ ใช่บ้านไร่เพชรภูเขียว
ตะวันฉายมาแรงมากและและผลงานตะวันฉายคือไอชัดเจนไหมค่ะ
ใช่ค่ะ
ชัดเจนมาก ดูค่ะดูความอ่างความใหญ่แล้วค่ะแม่นางงามนี่อายุเท่าไหร่ได้ลูกได้ลูกตัวที่เท่าไหร่คะ
ตัวนี้ตัวที่สี่ค่ะ
ตัวที่สี่ในท้องแล้วตัวที่สี่ในท้องนี่คือให้ลูกเต็มที่แล้วค่ะบัดนี้ล่อลุ่นเด้อค่ะในท้องบัดนี้ใหญ่ปานนี่นี่บอธรรมดาแล้วค่ะออกมาบ่แม่นเป็นหนึ่งกิโลหรอบอกคนไห้นะ
อืม
<laughs> ตะวันฉายนะคะแม่เล่าโค้งสางใหญ่แห้งค่ะควายสายอุทัย ก็คืนซื้อในเรื่องของการการทรงลูกและก็โค้งสางใหญ่อยู่แล้วหัวใหญ่ค่ะ น่าจะได้มาแรงแรงประมาณหนึ่งหูใหญ่มากค่ะเบิ้งค่ะเบิ้ง
ดูด้านหลังอะค่ะจะเห็นท้องอ่างอะไร
อ่ะพี่ชายชายชายทางหลัง ลูกโป่งค่ะ
อืม กินเก่งเก่งค่ะ
กินเก่งแล้วลูกใหญ่กินเก่งลูกใหญ่ยิ่ง ยิ่งไอ้ยิ่งท้องนานเท่าไหร่ลูกยิ่งใหญ่ค่ะ
ค่ะ
สุดยอดเลยนี่คือตัวเด็ดนะคะแม่พันธุ์หลักของ คอกคนควายควายค่ะคุณแคทกับฉันล่องตูนเนาะค่ะ ตัวเด็ดๆมีหลายๆตัวด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นดีกว่า
เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นค่ะไปเข้าคอกแม่นางงามพักผ่อน
ไปเองเข้าเองไปเลย
คลอดไอ้ท้องใกล้คลอดแล้วค่ะ
เข้าเองไปเลยเดินไปเองเดินไปเองเข้าไปเอง
เดินไปเองได้ด้วย
ได้ค่ะไปไป
โอ้ยเก่งจังเลยมามาไปนางงามไปเดินไป
ไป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 เลย ไปหาพี่ทันเลยไป
ไปไป <laughs> เชื่องทุกตัว ไปลูกไปไป วัน
ออกวันที่สิบหกไงคุณอิง
เออ ใช่ไหม <laughs> รางวัล
มาลูกมา
แข้งขาใหญ่มากเลยค่ะ
มาลูกมา
นี่แล้วค่ะนี่ผลงานของไอ้เจ้าตะวันฉายนี่เห็นชัดเจนเลยค่ะ คือผลงานให้มาชัดเจนมากแข้งขาใหญ่ตุยุตะยะหนางาม
ตัวนี้ก็มาจากเสียกันเหมือนกันเนี่ยแม่ลำพึงก็สูงร้อยห้าสิบสามเหมือนกัน
ใช่ไหมคะ โอ้แม่ลำพึงค่ะนี่คือแม่บอกพี่ ค่ะคือลำโตแล้วแม่ แม่ลำพึงสวยและห้าสิบสามบอกค่ะ
ใช่ค่ะ
เปิดแบงค์บ่เนาะค่ะคุณแคทในขอเข้าเนี่ย
นี่ค่ะฝั่งนู้นค่ะ
ฝั่งนู้นมีมีแบ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปเบิกควายแบงเด้อค่ะคุณแคทเราแบงอยู่สายเลือดดีๆทั้งนั้นค่ะ โอ้งามงามอันนี้ร้อยห้าสิบสามแบงยี่บอกค่ะร้อยร้อยห้าสามตัวนี้
ตอนนี้แม่บอกก็คือ
แม่บล็อกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แม่บล็อกของไอ้ พ่อคนควายควายนะคะร้อยห้าสิบสามค่ะ หนางามตาใหญ่ป้าเข้าไปเบิ้งทั้งผุนค่ะอย่างเวลาบ่พอ ระบบ ติดพัดลมทุกข้อค่ะ ว่าไง สวย ใครวะ ใคร กาโล แม่พลอย ไหนน้องแม่พลอย
นี่ค่ะถูกลมเข้าไปหรือเปล่า
มองไม่เห็น อุ้ยลมขึ้นเลยพลอย
สองรอบแล้ว
แม่พลอยสวยจังเลยอยู่นี่เราแม่กาโล มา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 พี่มา เดี๋ยวตัวสวยๆ พลอย พลอยเอ้ย
จำได้
คิดถึงเราไหม คิดถึงเราไหมเราคิดถึงพลอยจังเลย โอ้ยล่ะ สมบูรณ์ที่เรางาม ดีใจที่เธอได้มาอยู่คอกดีๆ ตาโล ตาเอ้ย
แหม
ตาเอ้ย
จำแม่ได้ไหม
คิดถึง คิดถึงจังเลย อ่ะโอเคค่ะ อ่าในขอบนี่นะคะคุณแขกนะคะนำเขาเพื่อที่จะเอามาพัฒนามาทับและก็เปิดแบ่งให้เกษตรกรนะคะและพี่น้องสนใจที่สีสื่อ สีเลี้ยงควายสายพัฒนาเนาะค่ะ บานนี้ ของทั้งหุ่นก็อยู่กับพี่
แก้วอันนั้นแม่บอกค่ะ
พี่แก้ว นะคะแม่บ๊อบทางนู้นแล้วก็พ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งของผมก็คือแก้วขวัญค่ะ แก้วขวัญให้เบิ่งแก้วขวัญก่อนบ่
ไปดูแก้วก่อน
เบิ่งพ่อพันธุ์ไปก่อนค่ะ
แล้วใครขอดูแก้วขวัญเลยค่ะ
แก้วแก้วนี้ออกงานหรือยังคะ
ทำนั้นเหรอเอาออกมาเลย
แก้ว
ออกงานแล้วค่ะไปงานที่พักแล้ว
ใช่ไหมคะไป
ไปอีกค่ะวันที่เก้าวันที่สิบสอง เมื่อคืนเขาไปโชว์ตัว แก้วไปนอนโชว์ตัว ไม่สนครับเหนื่อยก็จะนอน
ดูค่ะ ใหญ่มาก เพิ่นรับทับอยู่เด้อค่ะ ปีนี้ สามพัน ปีหน้าจะปรับเป็น สี่พัน นะคะค่าอาหารค่ายาอยู่ยารักษานะคะ แต่ก่อนอื่นไผสิมาทับนี่ต้องจังไดก็ค่ะอ่าฉีดยาฉีดหยังบ่
ฉีดยาค่ะต้องฉีดปากเท้าเปื่อยฉีดคอบวมมาก่อนค่ะส่วนตรวจเลือดมาตรวจที่นี่ค่ะ
ใช่ไหมคะฉีดยาปากเท้าเปื่อยคอบวม ฉีดมาก่อนนะคะ ฉีดวัคซีนมาก่อนนะคะฉีดมาทับน้ำเพลินนะคะ แล้วก็ ตรวจเลือดมาตรวจอยู่พี่เพิ่นรับตรวจเลือดให้นะคะ
ค่ะ
ทับนี้ทับรอบนึงนี่รับประกันจะเถื่อค่ะ
สามค่ะ
สามครั้งในราคา สามพัน โอ้คุ้มค่าขนาดเลยค่ะนะคะคู่อิงว่าห้าพันกับบอบเสียหลายค่ะกับบอแพงค่ะคู่อิงว่า
ใช่ ค่ะ ถ้าถ้าแม่ควายไม่มีปัญหาครั้งเดียวก็ติดแล้วค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สุดยอดเลยเขาข้อดีขนาดเลยค่ะ
ใช่
เขาใหญ่มากนะคะพ่อพันธุ์พี่แก้วขวัญ
น้าชัยน้าชัยพาลูกพี่แก้วออกมาดูหน่อย
ผลงานพี่แก้วอยู่นี่ก็มีนะคะผลงานพี่แก้ว ยอด
จับได้ไหม
ใหญ่มาก โอ้ยเผาไหมค่ะ ครูอิงมาเห็นยามใดครูอิงก็ว่าใหญ่ค่ะ
เขาอาจจะไม่ใช่ควายที่สูงสูงแบบสูงปรี๊ดแต่ว่ารูปร่างเขาอะได้สัดส่วน
ค่ะ ใช่ใช่ใช่คือคือลูกของแก้วขวัญแต่ละตัวนี่คือทั้งลำตัวท้ายจะเต็มหมดเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เขาข้อนะคะ คืออยู่ของอิงกับมี่ไอ้ตัวหนึ่งค่ะน้องจอมขวัญนะคะถ่ายม่นนะคะลำโตใหญ่คือพอเขาแล้วก็เขาข้อดีเป็นตัวแม่นะคะ
จอมขวาน
ตอนนี้เอาไปทับไอ้คูบาวอยู่นะคะ
แล้วยังไม่กลับเหรอคะ
ยังไม่กลับค่ะ คือรอซาวครบครบได้หนึ่งรอบแล้ว ไม่ใช่หนึ่งรอบหนึ่งเดือนแล้วรอซาวค่ะ ตอนนี้
กินดีมากค่ะ
สุดยอดสุดยอดค่ะ บาทนี้อยู่ขอคุณแคทนี่เด้อค่ะ คือน้องนำอ้อมคอกเลยค่ะยูพีควายตัวแรกยูพีหมายถึงอยู่แบบ วี ไอ พี เลยค่ะ <laughs> เหมือนเหมือนเจ้าของคนบัตรนี่ครูครูเอ่อคุณแคทครูอิงขอถามไอ้ขอสัมผัสหน่อยๆแน่ค่ะ
ค่ะค่ะ
อ่าในช่วงที่เราล่อผลงานเพิ่นเนาะล่อลูกของพี่แก้ว
ค่ะ ค่ะ
คือคุณแคทเนี่ย ธุรกิจก็มี คือทำธุรกิจเขาเรียกอะไรนะคะ
เอ่อคอนกรีตค่ะคอนกรีตผสมเสร็จค่ะ
คอนกรีตนะคะ คอนกรีตสำเร็จคือเราก็รู้อยู่แล้วว่าคอนกรีตตัวนี้เนี่ยคือธุรกิจก็คือไปได้ดีอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
คือคุณแคทไม่ต้องมาเหนื่อยก็ได้ แต่ทำไมคุณแคทกับท่านรองตูนถึงมาเลี้ยงควายทำไมถึงทำให้ตัวเองเหนื่อย
หนึ่งเลยค่ะพอธุรกิจตัวนี้เขาดำเนินไปเองได้โดยระวังระวังแผนไว้แล้ววาง scope ไว้แล้วต้องไปยังไงมันไปเองได้เราไม่ต้องไปคุมใช่ไหมเราก็จะว่างตรงเนี้ย
ค่ะ ใช่ ค่ะว่า
พอว่างแล้วเราก็เอ้าไม่อยากอยู่เฉยๆเราต้องหาอะไรทำอ่ะเริ่มจากร้านกาแฟเอ้ร้านกาแฟก็
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังยังไม่ใช่
ค่ะ
เอาหาสัตว์มาเลี้ยงควบคู่ไปกับร้านกาแฟดีไหม
ค่ะ
สรุปว่าปิดร้านกาแฟเลี้ยงสัตว์มาเลี้ยงควาย
ปิด ปิดร้านกาแฟรอเลี้ยงควายเลยทำไมอ่ะชอบเหรอคะหรือไง
ใช่ ร้านกาแฟมันมันโควิดใช่ไหมคุณอิงแล้วทีเนี้ย
อ๋อใช่ใช่
มันก็เป็นอุปสรรคแต่ควายอ่ะถึงจะโควิดเราก็ยังเลี้ยงได้มันไปได้สวยใช่
ค่ะ เราก็ยังเลี้ยงได้ไปได้สวยแล้วก็ราคาดีด้วย
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่ไหมคะเพราะว่าเลี้ยงควายงามเลี้ยงง่ายได้ราคาและก็บ่ว่าสิอยู่ในยุคเศรษฐกิจแบบใดก็ตามควายงามก็ยังไปได้คือเก่าแม่นบ่คะคุณแขก
ใช่
นี่แหละค่ะ
ที่สำคัญนะเราไม่ต้องไม่ต้องฆ่าเขาด้วย
ใช่ใช่ค่ะเราไม่ได้ฆ่าเขาด้วยเราเลี้ยงเพื่อให้คนไปเลี้ยงต่อ
ใช่ค่ะ ใช่เลี้ยงเหมือนลูกเนี่ยแหละ
ค่ะ มาแล้วค่ะผลงานของพี่แก้วขวัญ นะคะตอนนี้กี่เดือนแล้วคะ
ตัวนี้ประมาณเก้าเดือนค่ะ
เก้าเดือนสูงสูงหลายแห่งค่ะ ลำตัวสวยมาก
สูงไม่เคยวัด ไม่เคยวัดคุณอิงลองกะดู เขาไม่ค่อยให้จับ
โอ้ ย ให้คุณอิงวัดนะคะ มาอีกแล้วโทรศัพท์ <laughs> ไปนอนโทรหาร้อยสามสิบถึงแน่นอนละค่ะ ควายเก้าเดือนใช่ไหมคะ
เก้าเดือนหรือสิบเดือนประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ อุ้ยเข้าคอดูเข้าคอเหมือนพ่อเลยค่ะดูดู
อยู่กับน้าดาวอันเนี้ยมามาอยู่กับน้าดาวมาก่อน มาจากน้าดาวนะคะเนี่ย
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะโอ้ยอะไรอะลูก เดี๋ยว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 ไปเหยียบคุณแคทออกมาลูกออกมาก่อนลูกออกมาก่อน เข้าคอดีมากเหมือนคือเขาคอดีปานพอเล่าล่ำโตเง่าแล้วก็ไอ้เกิงดีเนาะค่ะเนาะนี่คือผลงานเพิ่นเขาถ่ายดีพร้อมค่ะอายืนดีๆลูกยืนดีๆ สวยด้วย
อ่ะพี่แก้วเดี๋ยวพี่แก้วอยู่ตรงนี้ก่อนลูก
นะคะ อายืนดีๆลูก โอเค สวยแล้วเห็นไหมคะนี่คือผลงานผีแก้วนะคะ ชัดเจนเลยนะคะ เขาคอนมาแต่หน่อยเลยครูอิงว่า ถ้าอยากไอ้ถ้าเกิดว่าบ่หอลอยลอยสามสิบลีลอยลอยเศร้าแปดบ่ขาดดอกค่ะนะคะ แต่ครูอิงตีไปถึงหอลอยสามสิบแน่นอนค่ะควายตัวนี้
เนี่ยที่ต้องผูกไว้อย่างเงี้ยคุณอิงเพราะว่าเขาเพิ่งสนสะพายใหม่แล้วก็ไม่ค่อยไม่ชินเชือก
อ๋อค่ะค่ะ โอ้ยไหมคะเลือดเลือดนิดนึงไม่เป็นไรค่ะ
ใช่ค่ะไม่ชินเชือก
คือคือถ้าเกิดเอ่อเพิ่นว่าถ้ายังซนใหม่ๆนี่คือให้มันมันเลื่อนไปเลื่อนมาเลื่อนไปเลื่อนมา
เชือก ค่ะ
เดี๋ยวเขาก็จะชินเอง
ค่ะ
ค่ะ โอเค ผลงานชัดเจนนะคะ ตัวนี้เปิดไหมคะนี่
ตัวนี้ เปิดก็เดี๋ยวดูดูก่อนค่ะให้ได้ปีหนึ่งปีหนึ่งมาดูเลย
ใช่ไหมคะ ค่ะ ปีหนึ่งปีปีหนึ่งนะคะใครสนใจนะคะ คือคือพอเล่านะคะ เป็นเผือกแต่เราได้เป็นดำนะคะ ได้อัตลักษณ์ชัดเจนเลยค่ะ แต่ลำโตนี่บ่ธรรมดาค่ะบ่ขี่ไหลเลยเบิ่งแข้งขาใหญ่แห้งค่ะ เพราะฉะนั้นอีกปีหนึ่งนะคะ ใครสนใจก็มาเยี่ยมคุณแคทได้ค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เข้าข้อโอ้ยงามงามค่ะงามเลือกอุยหุยเลยอุ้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 ย
วิ่งวิ่ง
เอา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 พี่เอาพี่แก้วเขาขอกระไดค่ะเดี๋ยวเราได้เบิ่งทั้งคุณ
สวยมากวิ่งมาก
กะชัดเจนแล้วค่ะ ที่เมื่อกี้นี่คุณแคทบอกว่า หลังจากที่ธุรกิจของคุณแคทเนี่ยไปได้สวยแล้วมันไปตามระบบของมันแล้วด้วยการวางแผนที่ดีของอานักธุรกิจเนาะค่ะ เพิ่นก็ว่างเพิ่นบ่มีหยังเฮ็ดแต่เพิ่นบ่ยอมอยู่ซื่อๆเด้อค่ะ นี่แหละคนรวยค่ะ คนรวยเพิ่นต้องเป็นจังซี่นะคะ คือบ่ปล่อยเวลาให้ว่างต้องหาแนวเฮ็ดค่ะนะคะ หาแนวเฮ็ดก็ต้องสร้างเงินได้พร้อม <laughs> แม่นบ่คะคุณแคท
ใช่เขามีความสุขได้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าธุรกิจพวกนั้นเราเครียดเนาะ
ใช่ไหมคะ ใช่ใช่แต่ธุรกิจควายงามนี่คือมีแต่คนพูดคำเดียวกันเลยคือมีความสุขค่ะ
ใช่
<laughs> ยอดค่ะ
เอามาจากขอนแก่นค่ะ ของคุณปวิสา
อืม
แต่ ได้มาจากเสเฮงพระอาจารย์เสเฮง
ค่ะค่ะค่ะโอ้ยลูกว่าไหมลูกใครคะตัวนี้
ลูกเจ้าอ้วนที่ดังดำเจ้าโชคดีอะค่ะ
ตอนนั้นนะพี่ที่อิงว่าอิงจะไปเบิ้งนั่นเพิ่นบ่แบ่งนั่น <laughs> เพิ่นแบ่งให้คุณแคท สวยค่ะ ของพี่วิทย์อิงไปมาแล้วรอบนึง
ค่ะ
มาทั้งแม่ทั้งลูกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โคมนั่นเลยไอ้
เนี่ยในท้องก็ลูกเจ้าอ้วนอีก
มันใหญ่มาก
ใช่ค่ะ เข้าไปถ่ายข้างในก็ได้ค่ะ
อิงมีรูปอยู่นะมีรูปตอนที่อิงถ่ายกับเขาอยู่นะตอนนั้นน่ะแปดเดือนน่ะ
ลอดเข้าไปเลย ค่ะ เห็นเห็นตัวเจ้าตัวนี้แหละอัศจรรย์จริง
อัศจรรย์ค่ะ ใหญ่ที่ดังดำ อ่าแม่นี้นะคะ คุณแคทได้มาจากพี่ประวิทย์นะคะขอนแก่นนะคะ เป็นแม่ที่ให้ลูกเก่งมากให้ลูกอัศจรรย์แห้งลูกตัวนี้ก็คือลูกจะอ้วนที่ดังดำเด้อค่ะอ่าชื่อจริงเพิ่นตามใบผสมก็คือเจ้าโชคดีนะคะ เจ้าโชคดีเราให้ลูกเก่งเราให้ลูกงามค่ะ เบิ้งพ่อค่ะเบิ้งเนี่ยเดี๋ยวค่ะ
ๆตัวนี้ประมาณแปดเดือนเจ็ดแปดเดือนใช่ค่ะ
แปดเดือนเจ็ดแปดเดือนใช่ไหมคะโอ้ไกลๆกันตัวนี้เขาไปเดือนที่แล้วบ่อย ใช่ไหมว่าตอนนั้นหกเดือนหรือเจ็ดเดือนเขาลงบอก
แต่กี้น้อยน้อยอยู่
น้อยๆอยู่ เขายังเป็นยุดอยู่ โคมเดียวนี่แหละที่ไปตอนนั้นโคมนี่แหละลูกเพิ่นนะ ในท้องกำแมนสีดำดำอิงก็บอกว่าถ้าบ่ให้อิงตัวนี้อิงเอาคอในท้องเด้อว่าซั่นเพิ่นมาพี่แล้ว
ตัวนี้แล้วค่ะ
มาหาคุณแคทแล้วค่ะ
เพื่อนก็มาขอในท้องอยู่
ตอนนั้นเพิ่นบอกว่าเพิ่นไม่เปิด ยังไม่เปิดนะครูอิงว่าซั่นตัวนี้นั่นค่ะ นี่แหละควายมันไม่เจ้าของค่ะนะคะ ควายจังสี่ต้องอยู่กับคุณแคทนะคะ เบิ้งลูกแล้วค่ะ เบิ้งแม่แล้วค่ะบัดนี้มาเบิ้งแม่แล้วเด้อพี่อยากมาเบิ้งแม่แล้ว
ค่ะออกมาเร็ว ตอนนั้นชื่อทองสั้นนะคะอันนี้เปลี่ยนเป็นทองสวย
มันบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเขาหั่นน่ะ
ทองสวยตอนนั้นทองสั้นเขาได้เปลี่ยนเป็นทองสวย
ใช่ค่ะ
เอาใช่แม่ทองสั้น
ทองสวยถอย
ถอยลูกถอยเร็ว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 
ถอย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 
แม่บล็อกอีกตัวหนึ่งนะคะ ของคุณแคทค่ะ ได้มาจากพี่ประวิทย์ พี่วิทย์ไม่ใช่พี่พี่วิทย์เนาะ
ถอยถอยถอย คุณอิงคุณอิงจูงทางนู้นเลยก็ได้
ไปไปลูกไป ไปลูกไปเร็วเร็วเร็วทองสวยเอามาแล้วลูกเร็ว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 
ออกมาออกมา บัวทองขยับ
เร็วเร็วเร็วบัวทองขยับนิดนึงสวยมากแม่เขาก็สวยค่ะ
บัวทองขยับเร็ว
เบิ้งค่ะ เบิ้งล่ำยาวแห้งค่ะ
ไม่สูงมากแต่อ่างมาก
ไม่สูงมากแต่อ่างยาว
ไม่เอาลูกไม่เอา ไม่ไม่
<laughs> ไม่สูงมากแต่อ่างยาวค่ะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะ ควายสายอ่างควายยาวนะคะ เราจะมักจะให้ลูกเก่งค่ะ จริงๆเขาบ่จำเป็นต้องเอาแม่พันธุ์สูงใหญ่หลาย แต่ ถ้าเกิดว่าแม่พันธุ์ที่บ่สูงบ่ใหญ่หลายนี่เขาก็ต้องเบิ่งผลงานค่ะ จังซี่แหละค่ะ เบิ่งผลงานถ้าได้มาแบบนี้คือต้องเก็บค่ะนะคะ เบิ่งทางใส่ใจมากในเรื่องของการบริหารจัดการของความสะอาดสะอาดนะคะแมลงบ่มีเลยค่ะ ต้องอย่างนี้แหละค่ะ นักธุรกิจที่มาเลี้ยงมาเลี้ยงมาทำฟาร์ม
ค่ะ
ได้มาตรฐานมาก มาตรฐานแห้งค่ะคุณอิงมามายำใดกับประทับใจย่ำนั่นค่ะ มารอบนี้แห้งประทับใจหลายนะคะป้าเฮาคุณแคทไปเบิ้งทั้งคุณ
มุดออกไปเลย
เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวคุณอิงสิเบิ่งควายต่อค่ะ แต่คุณแคทนี่มีภารกิจนะคะ ที่ต้องไปเฮ็ดนะคะกะมื้อนี้ก็เดี๋ยวคุณอิงสิถือโอกาสขอบคุณคุณแคทก่อนนะคะมื้อนี้คุณอิงก็ขอบคุณคุณแคทหลายๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เปิดคอกให้คุณอิงได้เยี่ยมนะคะ ลูกๆหลายๆโตเบิดคุโตถือว่าคุณแคทนี่ได้บริการบริหารไอ้คอกได้ดีเยี่ยมมากเลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะอะไรทำไมถึงได้ทำดีขนาดนี้
ก็คิดว่าเขาเป็นลูกเราแหละค่ะ
คำเดียวจบเลยค่ะ คิดว่าเขาเป็นลูกเราค่ะบอกเลยคนลุก <laughs> มื้อนี้ก็ขอบคุณคุณแคทหลายๆค่ะเดี๋ยวเราให้คุณแคทไปทำธุระก่อนนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราเบิ่งต่อค่ะ <laughs>
ค่ะ ค่ะ